มาเนี่ย
มาครับสองปีใหม่ครับมื้อนี้อยู่บ้านวรารักษ์ครับมื้อนี้ครับ มาพี่น้องครับมีหลายอย่างครับมื้อนี้ครับมีปลาแซลมอนมีอะไรครับมื้อนี้หลายอย่างครับ มามามาครับ
เอาเดี๋ยว
เอาหอมมันหั่นเบา
ไอ้จากคนกินซีฟู้ดให้นะ
อืม อืม ต้องแกะแบมแบมเอากระดาษในถุงให้แม่กันเนาะ
อืม
พ่อก็
มาเลยไอ้นางมายำยำมานั่ง
เมาไป เอาตะบีจะไปใส่ เอาไปเอากัน ผู้บ้านนางเป็นมุมนางมีสันบ่
มีสองวงครับมื้อนี้ครับพี่น้อง มามาครับ
ไม่ใช่ว่าสีเนาะ
ปลาเหมือนมันก็จะมาเอาไปปลา
เอาอันน้ำมันลวกไม่กินหมูหมูกระทะ
ว่าลักษณะว่าการซื้อเลขจะมา
จะเอาไปเอาน้ำจิ้มมานำ
จะมาหาซื้อหรือเปื่อย
น้ำจิ้มบ่คือดิล่ะ
ซื้อเลยนะ
มันจะซีฟู้ดอ่ะ
เอาหนักๆเลย เห็นไหมไอ้ไอ้ว่าซื้อไอ้ซื้อแค่แค่สองตัวมันสิเอาหนักๆเลย
ก็แม่นอยู่ล่ะคันฮู้ว่ามันออกตัวเดียวเอานักอยู่ล่ะมันบ่ฮู้ว่าสิออกตัวใด
มาแม่ลักษณะจะจะมาซื้อเลยเปื่อยขึ้นก็ขึ้นหางเบาเลย
เอาไปกับสื่อเนาะ
โอ้ โหดีใจเลย เอา
ก็บ่ได้ซื้อหลายตัวเลย ซื้อเลขปลาฮี ซื้อปลาฮีเป็นตัวจักตัวสี่ห้าตัวแล้วเย็นก็เลขกระป๋องน้ำเนี่ย
เอา
ซื้อหลาย
ว่าลักษณะการการซื้อเลขเขาเขาบ่หาซื้อหลายตัวมันไปนั่นดอก
ถือไปนี่
มันถีบเลยจะหาเสียนั่นเจ้
เออถึงที่มันหนักๆเลย
แต่ฮู้ว่าตัวใดออกก็เอาหลาย
จะมาหาซื้อเลขเปื่อย
ซื้อซื้อเบอร์สี่พันถือถือห้าสิบบาทถือได้สามพันหา
เออค่ะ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 
ขาดทุนห้าร้อย
หาทุนห้าร้อย
เอาละตามมันละ
ที่มาหาซื้อห้าแตกนี่เลย
หมดก้อนก็เหลืออยู่สามร้อยอะซื้อซื้อห้าสิบบาท
เอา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 ที่ไปซื้อเห็นเอา
น้ำตู้เย็นมัน
ไล่
แซ่บว่าแบม
กินสปายอย่างนี้ล่ะ
แซ่บแซ่บ
ไล่สาระกันลักษณะว่าการซื้อเลข คันคันจะมามามาเล่นหวยบ่
หมดก้อนก็ถืออยู่แต่เหลือ
จะจะมาซื้อหลายตัว
บางสองร้อยน่ะ
ซื้อทั้งสองตัวทั้งตัวพอแล้ว
หมดก้อนมาเปิดร้านมันอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เปิดร้าน
นี่อันซื้อเรือเปื่อยเนาะ
แก้วน้อย
สวัสดีครับ
ว่า
รอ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 
เพราะเพราะว่ามัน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 กว่าที่เป็นอย่างนี้สีนะ
ตามที่ว่าอยู่
กับแก้มมากินได้นะพี่บี
ครับผม
กินน้อยกินน้อยสักคำหน่อย
เนาะตามที่เขาจะไม่ต่างไป
นี่แหละ
เนี่ย
อีแบมก็อีแบมพูดเออแต่ว่าจะเดือนเดียวมันอยู่เลย
อัน บ่แม่นนะอาจารย์บอกเขียน
ย่างหมูอยู่ครับก็วันศุกร์อยู่ครับหมูครับ โอ้ยังงามครับ สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ยังงามครับ สวยอย่างไรดีเติบอยู่ครับเนี่ย เอาพี่พี่สุดยอดนะครับ
ยอด
ครับผมโอ้สุดยอดครับ ปีใหม่ก็ให้ให้มีความสุขหลายๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยทุกคนครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพอไหมครับ สวัสดีครับ